สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมา สอนวิธีการเพาะหนอนกันนะครับ คลิปช่องอื่นมันก็มีแล้วนะครับ แต่ว่า ผมบอกแล้วว่าผมไม่เคยทำไง แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็เลย ได้ลอง เอาหนอนเนี่ยนะครับ ซื้อหนอนมาเพาะ นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย คือผมไม่เคยเลี้ยงนะครับ แต่ว่าไปศึกษามานะครับไปศึกษามาจากช่องอื่นของเขาเนี่ย แล้วก็มาทำเองนะครับ แล้วก็พวกที่เป็นปัญหานะครับ เกี่ยวกับหนอนเนี่ย ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ จนผมก็เลยบอกไปว่า ถ้าผมเลี้ยงหนอนรอดนะครับ แล้วก็ครบ วงจร วัฏจักรของหนอนเนี่ย จนทำให้ นกของผมมีแหล่งอาหารโปรตีนนะครับ แล้วก็ สามารถนำไปขายได้เนี่ย ผมจะมาทำคลิปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ที่ผมมาทำเนี่ย พี่ๆไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ เพราะว่าผมทำหนอนเนี่ยเพาะหนอนออกมานะครับ สามารถ ให้นกกินได้เต็มที่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถส่งขายได้แล้วนะครับ ผมก็เลย จะมาทำคลิปบอกกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับนี่ ผมใช้เป็นตัวนี้ถ้าใครจำได้นะ <laughs> อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ในการเพาะหนอนของผมผมเพาะในนี้นะ เนี่ย ถ้าใครยังจำได้นะครับ แล้วก็มันมีอุปสรรคนะครับ อุปสรรคอย่างแรกก็คือ มันมีจิ้งจกนะครับ แล้วก็มดนะจิ้งจกเนี่ยมันจะมองเห็นนะครับ เนี่ยผมก็เลยเอาสติกเกอร์ติดเห็นไหม <laughs> ตอนนั้นนะครับหัดทำใหม่ๆ <coughs> ตอนนั้นหัดเพาะใหม่ๆนะครับ ผมซื้อหนอนมาประมาณ120นะครับ ไอชุด120นะครับ แยกถุงให้เขาแยกถุงมาให้ประมาณถุงละ20นะครับ ผมทำเป็น6ชุด นะ ผมก็เลือกตัวใหญ่ๆนะครับ ผมนั่งถ่ายแล้วก็เลือกตัวใหญ่ๆเนี่ย เลือกตัวแบบนี้นะครับ ตัวที่ใหญ่ไว้นะครับ เอามาแยกนะครับ เพื่อจะทำพ่อแม่พันธุ์มันนะครับ แล้วผมก็เพาะในเนี้ย ถ้าใครยังจำได้นะ ติดตามผมตอนนั้นนะครับ ประมาณ 8,000 ว่า 7,000 คนนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้แล้ว นะครับ จนตอนนี้เนี่ย ผมได้ เยอะแล้วขยับขยายสาขาแล้ว ผมก็เลยมาเปลี่ยนนะครับ เนี่ยผมเปลี่ยนใช้เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นกระบะนะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามร้าน ขายอุปกรณ์20นะครับ ร้านทุกอย่าง20นะครับแต่มันก็ไม่ใช่20หรอกอันนี้มันประมาณบางร้านก็35ครับ ก็ไปต่อเขาเหลือ30บางร้านก็25นะครับ ก็ เหมาเอานะครับเหมาเป็นโหลนะครับเขาก็ลดให้ อันนี้มันเป็นกระบะทึบนะครับกระบะหนา ก็ใช้ได้ดีนะครับ เนี่ยผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ความสูงก็พอดีได้นะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีกระบะนะครับเนี่ยมีกระบะตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ใช้นะครับในการเพาะหนอน ผมมันจะมีรำข้าวนะครับแล้วก็ หัวอาหารนะครับหัวอาหารก็ รำข้าวแล้วก็อาหารหมูนมนะครับไม่ใช่หัวอาหาร อาหารลูกไก่นะครับอาหารหมูนมก็ได้อาหารลูกไก่ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้เป็นอาหารลูกไก่นะครับอาหารหมูนมใครจะเอามาผสมก็ได้นะครับ มันก็กินเหมือนกันนะ แต่ว่า รำข้าวนะครับ รำข้าวสาลีเนี่ยผมไม่มีนะผมหาซื้อไม่ได้แถวบ้านนะครับ ผมก็เลยตัดปัญหาไปผมก็เลยใช้เป็น อาหารลูกไก่แทนนะครับมันจะมีข้าวโพดผสมด้วยนะครับ ก็จะมีกระบะ ครับ แล้วก็ผมจะใช้อาหารลูกไก่อย่างเดียวนะครับ ก็เวลาวิธีเพาะนะครับก็เลือกหนอนตัวใหญ่ๆไว้นะครับแล้วก็ใส่อาหารลูกไก่นะครับ เนี่ยประมาณข้อนิ้วนึงเนี่ยครับข้อนิ้วเรานะครับ ใส่ไปเลยนะครับในการเลี้ยงนะอันเนี้ย มันไม่ใช่อาหารลูกมันเป็นอาหารลูกไก่แต่ว่า ผมร่อนไป หลายรอบแล้วนะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆรำข้าวเลยครับ เนี่ยแล้วสีน้ำตาลเนี่ยก็เป็นมูลของหนอนนะครับ อันนี้ผมร่อนไปหลายรอบแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วผมใช้อาหารลูกไก่นะอันนี้มันน่าจะเป็น ข้าวโพดนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับใส่ประมาณนี้นะครับ ในกระบะ วัดเอาแล้วก็ใส่หนอนลงไปนะครับ จากที่ผมสังเกตเนี่ยประมาณ2อาทิตย์นะครับ2อาทิตย์3อาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีตัวที่ตัวโตอยู่แล้วที่เราเลือกมาแล้วนะครับคัดตัวโตไว้ก่อนนะครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหม กลายเป็นดักแด้นะครับ พอมันเริ่มกลายเป็นดักแด้เนี่ยเราก็ เริ่มเอาดักแด้นะครับ แยกออกนะครับ แยกออกไปไว้กระบะหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันกลายเป็นแมลงนะครับ เดี๋ยวผมค่อย ถ่ายให้ดูนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาแนะนำแค่นี้ก่อน นะครับ จะบอกคร่าวๆว่าพอมันเริ่มกลายเป็นแมลงเนี่ยกลายเป็นแมลงแบบนี้นะครับ จากดักแด้กลายเป็นแมลงพ่อแม่พันธุ์เนี่ยก็รอให้มันเป็นตัวสีดำนะมันจะเป็นตัวสีขาวก่อน ตัวสีขาวเลยปีกมันจะแข็งเริ่มเป็นสีแดงสีแดงเนี่ยเรายังไม่เอามาเพาะนะครับ พอสีแดงเสร็จมันจะกลายเป็นสีดำ ตัวมันจะกลายเป็นสีดำ พอมันเริ่มเป็นสีดำแล้วเราถึงจะใส่อาหารลูกไก่แล้วก็ใส่แมลงลงไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเลี้ยงแบบนี้แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับฉีดน้ำให้ทุกวันนะครับ ฉีดให้พออาหารเปียกนะครับเพราะว่าอาหารลูกไก่เปียกเนี่ยหนอนมันจะกินง่าย แล้วก็อาหารที่ผมใส่ให้มันก็จะมีผักหลายชนิดนะแต่ว่าผมเลือกเป็น อันนี้ ฟักทอง เนี่ยผมใช้เป็นฟักทองอย่างเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ให้หนอนกินหรือให้พ่อแม่พันธุ์กินนะครับ ใช้เป็นผักตัวนี้ตัวเดียวเลย กินง่ายนะครับ ใครจะใช้เป็นหัวมันก็ได้นะผมยังไม่เคยลองใช้นะครับผมว่าน่าจะทดแทนกันได้ครับ หัวมันเอาไปต้มนะครับ ก็ลด ค่าใช้จ่ายนะครับ แค่นี้เลยนะครับเนี่ยพอเราเพาะหนอนมันก็จะกลายเป็นดักแด้ จะบอกแค่คลิปนี้ก็จะบอกแค่การเพาะหนอนให้รอดนะครับสำหรับมือใหม่นะเพาะให้กลายเป็นดักแด้ก่อนนะครับ อุปสรรคเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นกระบะนี้ อุปสรรคมันจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่มันจะมีจิ้งจกนะครับจิ้งจกเนี่ยมันจะขึ้นได้แต่มดก็ขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแมลงวันมากกว่านะ แมลงวันมันจะมาตอมนะมันจะหอม อันนั้นไม่ใช่อุปสรรคอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ ฉีดน้ำเนี่ยเราพยายามไว้ในที่ ร่มแต่ว่าอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ เอาไว้ในห้องอากาศถ่ายเทได้ดีก็ได้เพราะว่า ถ้าเราฉีดน้ำเยอะนะครับ อาหารมันจะเป็นเชื้อรานะครับอาหารลูกไก่แล้วมันจะเป็นเชื้อรา แต่ถามว่าหนอนตายไหมหนอนมันไม่ตายนะครับ ผมก็เทสมาแล้ว <laughs> อาหารเราเป็นเชื้อรานะครับ ขนาดลูกหนอนยังไม่ตายเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันขาดน้ำเนี่ยตายแน่นะครับหนอนนะมันจะกลายเป็นตัวสีดำนะมันขาดน้ำไม่ได้มันจะกินกันเองนะครับ มันกัดกันแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ นี่ปัญหาที่พบแรกๆนะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมว่าทำไมหนอนมันขาดน้ำไม่ได้นะครับ มันจะกัดกันเองนะครับแล้วมันจะกลายเป็นตัวสีดำ แต่นี้มันไม่เป็นละ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กๆนะครับที่ไม่ค่อยรอด ก็ฉีดน้ำให้ทุกวันนะครับ ช่วงเช้านะครับตื่นมาแล้วก็ฉีดนะครับพอหมาดๆ ก็ ที่ฉีดน้ำผมใช้เป็น คล้ายๆถ้าใครเคยปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้ บอนไซอะไรแบบนี้นะครับใช้เป็นฝอยแบบนั้นนะครับใช้เป็นกระป๋องฉีดน้ำเป็นฝอยนะอย่าฉีดกับแป๊บนะ ก็ ใช้เป็นที่ฉีดต้นไม้นะครับเหมือน ที่เขา ปลูกต้นไม้นะครับ ใช้กระบอกเป็นกระป๋องฉีดแบบนั้นนะ ก็ <coughs> มีแค่นี้นะครับ การเพาะหนอนนะเริ่มแรกนะครับ น้ำนะครับ น้ำเนี่ยสำคัญไอ้ผักกับพวกนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือใครจะใส่ก็ได้นะ ใบตำลึงอะไรพวกนี้นะแตงเนี่ยแต่ว่าแตงผมไม่แนะนำแตงกวาเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนอนมันกินไม่หมดมันจะขึ้นรานะ แตงมันเปียกนะ แต่ถ้าเพาะเหมือนผมเนี่ย ง่ายๆนะครับอาหารลูกไก่นะครับแล้วก็ฉีดน้ำให้อาหารมันพอเปียกนะครับหนอนมันก็จะกินเองนะแล้วมันก็ ประมาณ 2-3 อาทิตย์มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ เลี้ยงไม้ถึงดักแด้ก่อนนะครับ ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะ แค่นี้นะครับ การเพาะหนอนของผมมันก็เป็นแหล่งอาหารให้กับนกนะครับมันเป็นแหล่งโปรตีนนะ มันก็มีเหมือนกันอาหารที่ เป็นอาหารตั๊กแตนอาหารหนอนอาหารที่ผลิตจาก หนอนใส่หนอนอะไรเนี่ย ก็ถ้าให้เทียบนะครับมันก็เหมือนกับการที่เรากิน เนื้ออัดแท่งกับเนื้อสดๆนะครับถ้าเป็นผมเลือกกินเนื้อสดๆดีกว่านะครับ มันได้ฟีลกว่านะ ก็ประมาณนี้เลยแต่ก็ให้นกกินเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะให้นกกินเยอะผมไม่กินวันละ3ตัว เนี่ย แต่ถ้าอ้วนเกินไปก็ลดเหลือ1ตัวนะครับ ส่วนตัวที่ผมไม่นกกินนะครับ ตัวแบบเนี้ยผมจะไม่ให้กินนะ ไอตัวที่มันมี <coughs> กำลัง เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเห็นไหมน้ำตาลมันจะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเห็นไหมครับ ตัวแบบนี้คืออันนั้นมันเป็น ผิวหนังแห้งของมันนะครับเป็นคราบของมันแต่มันยังไม่ลอกนะ แต่ผมจะให้กินตัวแบบนี้ <coughs> นกอ่ะ เวลาเลี้ยงนะครับ ก็พอดีทีมงานก็แนะนำผมมาเหมือนกันนะคือมันใจตรงกันอยู่แล้วนะครับ ความคิดผมก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่ว่า ผมคิดว่าทีมงานก็น่าจะ คิดว่าผมยังไม่รู้นะครับ ผมก็ให้กินประมาณนั้นเนี่ยผมจะให้กินตัวแบบนี้ หรือว่าตัวขาวๆนะครับ ตัวแบบนี้คือเป็นตัวอ่อนนะครับตัวที่ลอกคราบออกมาแล้วนะครับ ลอกคราบเนี่ยหนอนมันจะลอกคราบประมาณ กี่ครั้งผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าพอเวลามันอายุเต็มที่นะครับ บางทีตัวไหนที่บางทีหนอนมันก็ตัวเล็กๆนะครับที่มันจะกลายเป็นดักแด้เลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าตัวใหญ่เต็มที่เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวดักแด้ตัวใหญ่เลยนะครับแต่เนี่ยถ้าหนอนตัวเล็กมันจะกลายเป็นตัวดักแด้เล็กเห็นไหม แต่ถ้าเป็นหนอนตัวใหญ่นะครับไซส์ที่แบบปริมาณเต็มที่มันก็จะกลายเป็นดักแด้ ใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ขนาดกลางนะ เดี๋ยวตัวดักแด้ใหญ่ๆเดี๋ยวผมก็ถ่ายดู ขี้เกียจเดินแล้ว นั่งกินกาแฟอยู่พอดี ตื่นมาตอนเย็นแล้วนะครับ เนี่ยตัวแบบขาวๆนะครับถ้าจะเลือกให้นกกินนะ สำหรับคนที่เลี้ยงนกนะครับ แต่ตัวแบบนั้นนะไม่ต้องไปเลือกให้มันกินนะครับ <coughs> เนี่ยเลือกตัวที่มันลอกคราบ โอเคครับสำหรับการเพาะหนอนนะครับ คือ ง่ายมากนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่ง่ายเพราะว่าผมไม่เคยเพาะนะครับ ไม่เคยเพาะจนมาได้ลองเพาะนะครับก็บอกแล้วว่าถ้าผมทำ สำเร็จขยายสาขาแล้วเนี่ยผมจะมาอัดคลิปให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เริ่มจาก ไม่ต้องซื้อกระบะเหมือนผมก็ได้ใส่ประมาณนี้นะครับถ้าใครจะแบบเพาะเลี้ยง เพื่อที่จะให้นกกินแค่นั้นนะครับในปริมาณที่ไม่มากเพราะว่า หนอนเนี่ยหนึ่งครั้งเวลามันเกิดมาเนี่ย มันหลายพันตัวนะครับเป็นหมื่นนะครับ แต่พ่อแม่พันธุ์เราใส่ในเยอะนะ มันเพาะออกมาได้หลายตัวนะครับ คือเราเพาะเพื่อที่จะให้นกกินเนี่ยเหลืออยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องเพาะเยอะก็ได้นะแต่อันเนี้ยผมซื้อกระบะแบบนี้มานะเนี่ย ก็เพราะว่า ผมขยับขยายสาขาไปจนถึง คิดในการเอาไปขายแล้วนะครับมันก็เลยต้องทำให้มันอลังการหน่อยนะครับมีที่ใส่ให้มันใหญ่หน่อยนะอันนี้ยังเล็กนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการไว้ของผมเนี่ย ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีนะครับผมก็เลยใช้กระบะเป็นอันนี้นะจริงๆแล้วผมจะเพาะแบบ ใส่ กระมังกันใหญ่ๆเลยนะครับแต่มันไม่มีพื้นที่ที่จะไว้นะครับ พอมันลอกคราบไปเรื่อยมันก็จะกลายเป็นตัวแบบนี้นะ ก็เลี้ยงให้มาถึงขั้นนี้ก่อนก็ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำ บอกอีกนะครับจากดักแด้กลายเป็นแมลงนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ